ได้เรียน
เวลาที่เราทำอะไร
วิชาแดไปกับครูนะครับก็จะรู้เรื่องยาเสพติดไประดับหนึ่งแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ
เราทำได้อย่างมากแค่ ทำให้มันดีที่สุด ดีที่สุดแล้วมันเป็นยังไงก็เท่านั้น
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวถ้าผมยังอยู่ที่นี่ก็จะพยายามเอาโครงการแดมาลงให้
หน้าที่เราก็คือเราบอกตัวเอง ทำให้มันดีที่สุด
นะครับ ให้พวกเราได้รู้นะครับพิษภัยนะของยาเสพติด
ดีที่สุดไม่ได้ดีที่สุดเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ
และก็จะรู้จักวิธีในการ
และไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราด้วย
ป้องกันตัวจากปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นนะครับ
แต่ดีที่สุดณโมเมนต์นั้นที่เราทำได้ เพราะเราความสามารถไม่เท่ากันทุกวันนะครับ
เราจะได้ดูแลตัวเองได้นะครับ อยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยนะครับ
บางวันเหนื่อย
เข้าใจสังคมมากขึ้น
มันก็ดีที่สุดได้เท่านี้
มีการสลับตัวด้วย นะครับ เดี๋ยวอยู่มานานมาก แล้วปัจจุบันนะครับ เราต้องช่วยกันแก้นะครับ เนื่องจากเราใช้วิธีการแก้แบบเดิมๆมายาวนานมาก แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลจนมันลุกลาม ถึงขั้นในโรงเรียนบางพื้นที่ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องยาเสพติด นะครับ เริ่มมีเด็กนักเรียนนะครับ ที่เป็น ผู้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนประถมนะครับ ตอนนี้ต้องเริ่มป้องกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ที่สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงพระราชทานเนี่ยเพราะมีความห่วงใยนะครับ ก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้ครับ เน้นให้ความรู้กับพวกเราเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้เราเนี่ย หลุดเข้าไปเกี่ยว